พี่น้องวันนี้มีเมนูต้มอึ่งครับ ได้อึ่งมาจากขอนแก่น โลละสองร้อย ห้าสิบครับ เพิ่นเมียบ้านมาเลยเอามาขายเลยซื้อนำเพิ่นครับ ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่าครับใส่ลงไป เดี๋ยวรอน้ำเดือดก็สิใส่อึ่งครับนี่ครับอึ่ง ลวกไว้แล้วครับอึ่งครับเดี๋ยวสิเอาอึ่งลงไปให้มันเดือดก่อนครับ อ้อน้ำเดือดแล้วก็สิเอาอึ่งลงแล้วครับมึงอึ่งครับ อึ่งลงไป มาครับมากินต้มอึ่งนำกัน อ้าว ฝาหม้อปิดไว้ให้มันเดือดให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวจังสิมาปรุงครับ มาเบิ่งวิธีปรุงครับบัดนี้ต่อ อ๋อครับบัดนี้ ได้ที่แล้วใบมะขามลงไปต้มใส่สมใส่ใบมะขามนี่แหละครับ มะขาม นี่ครับนี่ครับโอ้เป็นตาแซ่บครับ ใส่ใบมะขามลงไปเดี๋ยวก็สิปรุงนะครับต่อไปครับ โอ้ กดบัวบัวนะครับปิดฝาไว้อีกจักรอบกันครับนี่ ยังสิปรุงครับยังเหนียวอยู่ ตักเมืองไปครับโอ้ยังบ่ทันได้เปื่อยเปื่อยยากแน่เลยครับต้มอึ่งครับ เดี๋ยวปิดไว้อีกจักรอบกันครับ อ๋อสิปรุงแล้วเด้อครับ นี่ใส่ พริกครับ หัวมังหันตำมังหันครับใส่ลงไปให้มันหอมหอมพริก
เกลือ ใส่แล้ว
ใส่แบบเกลือ ผงนัวสองส่วนครับ ใส่หลายเสียบหลาย เออ น้ำปลาเอากะเอารสครับ เออ โอ้หอมหอม แซ่บครับ ต้มอึ่งครับต้มอึ่งมากินต้มอึ่งนำกันนะครับ ซิมลองมันกันนะ โอ้ แซ่บแซ่บครับนัวแล้วนัวแล้ว ให้น้ำปลาจักหน่อย ทีแล้วได้ทีแล้วมากินต้มอึ่งนำกันเด้อครับ ต้มอึ่งต้มอึ่ง นี่ครับต้มอึ่งแซ่บๆเหมือนกันครับ ขอบคุณที่มาติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ติดช่องใหม่ครับ อ่ะ โอ้ยหอมบาดเนี่ย กินลำบากเนี่ยครับบาดเนี่ยอ้าวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับเออ เดี๋ยวติดท้ายคลิปกินให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณครับ